हे डोला रे डोला रे डोला रे डोला, हे डोला रे डोला रे डोला रे डोला, हाय डोला दिल डोला मन डोला रे डोला, हे डोला रे डोला रे डोला रे डोला, हाय डोला दिल डोला मन डोला रे डोला।
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับฉัน See Thanya กับช่อง See Thanya Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาไอเจนอีกแล้วนะคะ กับ skin ซามาลาของนางพลิเทสนะคะ หรือว่านางเก๋นั่นเองโอ้ skin คือจะบอกว่าเป็นสาวอินเดียมากเลยนะ ถึงใครจะไม่มองว่าอินเดียแต่ฉันว่ามองว่าอินเดียนะคะ แล้วก็คือประเด็นสำคัญหรือว่าประเด็นใจความรักนี่ก็คือ ถามว่า skin นี้ซื้อหรือว่าเติมเอาไหมไม่ค่ะ นี่ค่ะ ดูจากบัตรนะคะ 7 วันค่ะอีดอกถ้าใครไม่เชื่อ ซูมเข้ามาค่ะ ทดลองใช้ 3 วันนะคะ โอ้ยอีดอกเอ้ยจนมากช่วงนี้นะคะโอ้ยดอกไม่มีตังเติมเกมเลยอะโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเลยวะเนี่ยโอ้ยอีดอกผี จะหลงเหย กลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ นั่นแหละ อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อดิฉันด้วยนะคะ ช่วงนี้ร้อนเงินค่ะอีดอกเอ้ยไม่มีตังค์เลยนะคะ อาจจะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงกาอะไรใดๆเอ่ยนะคะ ดิฉันก็ต้องกราบขออภัยทุกคนจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเราห้ามให้ไก่ขันไม่ได้นะคะ ถ้าจับต้มกินได้แต่ก็จับต้มเลยนะคะ เพราะว่าจับต้มไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นไก่ข้างบ้านอีดอกเอ้ยเราจะเสียเวลามากเกินไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูในตัวเกมกันเลยค่ะ let's go โอ้ตายแล้วแต่ละตัวอีดอกเอ้ยจะเป็นงานไหมเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ ไม่ได้เหยียดอะไรเลยนะคะ คือแบบเล่นหลายตาแล้วแม่กูจะได้คลิปคือแบบนานมากมีแต่แบบคนที่แบบเล่นไม่เป็นสงสัยเขาเป็นผู้เล่นใหม่นะคะสงสัยน้องบอดน่าจะเล่นเป็นอยู่มั้งนะลูกดูเล่นเก่งๆนะลูกนะ แล้วตอนนี้ก็คือแบบรู้แล้วป้าว่าใครเด่นสุดในนี้ก็ต้องกูอยู่แล้วปะความมั่นหน้าต้องยกให้กูนะคะ เพราะกูสวยสุดในนี้ ก็ดูชุดเอาอะไม่อยากพูดมากอะค่ะ ก็ดูชุดเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูในตัวเกมกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง let's go อีกครั้ง เกมเริ่มแล้วค่ะ มันเลิศเนาะดีนะอีดอกละครไม่เคยหลับไหลอย่าเอ้ยโบทีชาตินะคะว่าแต่แล้วตัวใหม่นะคะว่างๆจะมาเล่นให้ดูนะโอ้ยอีนี่ก็บาดแตกชิบหายเลยว่างๆจะมาอัดคลิปลงเล่นให้ดูนะคะเพราะว่า หันมาหาห้องนานมากก็เลยแบบมาเล่นตัวละครเซอร์ไปก่อนนะคะถึงว่า skin นี้มันจะเก่าไปหน่อยแต่มันก็สวยนะคะคืออยากจะบอกว่ามันเก่ามากโอ้ยอีดอกอีกแล้วเหรอมึงเคยปั่นโดนไหมเนี่ยโอ้ยนางมาหลบก่อนหลบก่อนอีดอกเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวอะไรอ่ะพี่จะตามหนูไหมตามหนูมาเลยโอ้ยอุ้ยอะไรอ่ะดวงตาอะไรอ่ะคืออยากจะบอกเลยนะว่าเล่นโอ้โอ้โอ้มึงก็ให้กูพูดก่อนไหมอีดอกเอ้ยเอาข้ามหรอกเปิดประตูยังไงยังไงยังไงมึง หยอกมา เอ๊ะ ฝากไปก่อนเถอะ มึงจะมาไล่กูเหรอมึงคิดเหรอว่ามึงเป็นใครฮะอีดอกอย่านะกูอยู่ตรงไม้นะอย่าโอ้ โอ้ว้ายไปโดนว้ายพลาด โอ้ยอีดอกเอ้ยเดินแล้วช็อกเพื่อนปั่นไปเลยปั่นไปเลยเพื่อนอู้อีดอกเอ้ยไม่น่าเลยเดินแล้วช็อกครั้งแรกก็ไม่ใช่ครั้งแรกอีดอกหลายครั้งแล้วนะคะลุกดิกลุกดิกดิ้นก่อนดิ้นก่อนหวังว่าเพื่อนคงจะมาช่วยนะอีดอกเอ้ย เดินติดอีนี่โง่ไงกินปลาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนนางโอ้ยยัดเยียดกูเหรอกูอยากนั่ง เด่นกูจะออกไป มึงอะไรมึงเจ้าอะไรอุ้ยนางปลานกเหรอ ฉันไม่ค่อยรู้ skill นางอ่ะเพราะว่าแบบไม่เคยเล่นนางสักทีเลยช่วยด้วยเพื่อนใครปั่นอยู่ตรงนั้นอ่ะโอ๊ยอีบอดเหรอบอดช่วยแม่ด้วยลูกหนูต้องมาแล้วแหละลูกจังหวะนี้มันไปแล้วลูกมันไปแล้วมันไปเอาอีหมอแล้วเร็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 วลูกเร็ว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 นั่นแหละอ๋อสวยวิ่งวิ่งลูกไปหาที่ฮิวไปหาที่ฮิวกันเร็วเร็วเร็วมาข้างหน้ามาข้างหน้าลูกตามแม่มานั่นแหละหิวหิว นั่นแหละโอ้ มีแรงใจมีแรงกีโอ้เย็นกีขึ้นมาเลยอ๋อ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 อย่างนั้นแหละอ๋อขอบคุณมากนะลูกที่ทำให้แม่เย็นกีโอ๊ยอะไรอ่ะเมื่อกี้นี้ลักกี้ลักกี้ลักกี้ยิงปืนให้อีหมอมั้งน่าจะใช่เดี๋ยวฉันจะไปรอช่วยนะอุ๊ยอีดอกคิดแล้วอ่ะเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ให้มันเสร็จก่อนก็แล้วกันดุกดิกดุกดิกอุ้ยที่เขาจะรอดไหมนั่นน่ะอย่านะอย่านะลูกลักกี้ไก่จะไปช่วยใช่ปะโอเคเดี๋ยวเฟส2แล้วดิฉันจะไปช่วยนะคะ พักสาระได้ปะคือแบบช่องกูมันไม่ควรมีสาระอ่ะมันควรแบบโง่ๆได้อะไรแบบโง่ๆโอ้นั่นไงน้องน้องไปช่วยแล้วน้องไปช่วยแล้วเร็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 วหนูจะอ้อมทำไมลูกอ้อมอ้อมเร็วเร็วเร็วได้ไหมได้ไหมให้พี่ไปช่วยไหมลูกช่วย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 ยังไงสงสัยนางไปหาเข็มฮิวมั้งหรือว่ากี้นางไม่เจ็บวะไม่รู้แหละโอ้ยอีดอกไปกอดูเอากันเอาเองนะคะโอ้ช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วเร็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 วยังไงโอ้ยอีนี่ก็ตายอีกแล้วอีดอกมึงเป็นอะไรเนี่ย ต้องหน้าที่ฉันแล้วแหละ ลักกี้กายลูกดูไปเลยลูกเดี๋ยวแม่ช่วยเขาเองเดี๋ยวปั่นขอปั่นเครื่องนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงออกมาโอเคมาแล้วเดี๋ยวมึงเจอแผน 2.5 กูค่ะนะคะเปิดประตูวับปั๊บปั๊บช่วยเราเลยปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยนางมาร์คฉันนี่อะไรวะไม่หนุกเลยอ่ะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมันยังไม่ถึงคราวนะคะเราต้องรอก่อนนะคะเดี๋ยวเขาหาว่าขายเฟสให้น้องบอดเขามาปั่นเครื่องเราก่อนนะคะ ยังไงอุ้ยเสียงบิงนางชายบิงแน่ๆมีบิงมีบิงหรอนี่นะหลอกหลอกหลอกว้าเดินกลับอะไรอ่ะว้ายตีเก้าอี้ว้ายเห็นไหมกูบอกแล้วแผน 2.0 อย่ามั่นนะคะอุ้ยอะไรอ่ะโอเคน้องบอดก็ปั่นเครื่องนี้ไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะไปที่แต่งงานนะคะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ก็จะไปนะคะ อย่างนั้นแหละเป็นคนที่แบบว่าชอบพูดคำว่าอ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะคืออยากรู้ว่าทุกคนเป็นไหมอ่ะคือแบบอยากรู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ากูเป็นบ้าหรือกูเป็นไบโพล่านะคะเอ้ยโอเคน้องบอดปั่นเร็วปั่นเร็วลูกเราต้องช่วยอะไรเพื่อนแล้วแหละเดี๋ยวแม่โทรหาคนก่อน ยังไงโทรหาใครเดียอีลักกี้ดีกว่าอีดอกอยู่ใกล้เปิดประตูแล้วก็ให้หมอเลยรับสิรับสิมึงรับสิรับสิอ๋ออีดอกรับเร็วๆโอ้ยอีดอกไก่ก็ขันอยู่ได้อะไรเดี๋ยวโอ้นางมานางมานางมาอะไรวะไอ้อะอะไรอะอะไร อะไร อะไรอะไรนั่นน่ะอะไรโอ้ my god นางจับมาวางตรงนี้ฉันไม่กลัวค่ะฉันพร้อมจุกฉันบอกไว้เลยบอกไว้ล่ะพร้อมจุกพร้อมเสมอถ้าเธอต้องการอ้าวหนีเหรออ่ะอีดอกเดินผ่านกูเลยอ่ะอ๋อ สงสัยแพ้ความสวยบอกตัวเองไว้ก่อนไอ้ที่จริงคือมันเกลียดอ่ะมันเกลียดเราเกลียดเราหรือเปล่า ไม่นะนางหาคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะอีดอกกูว่าตาบอดบอดแล้วนะมึงนี่บอดกว่าเอาสิ99แล้วนะเพื่อนยังไง ยังไง ยังไงไหนอะน้องบอดอยู่ไหนอะ น้องบอดลูกอยู่ไหนอะหนูเดินไปไหนอะลูก เอา อีดอกอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เฮ้ย นางรู้ไหมเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อนเฮ้ย อีตาบอดหล่อนรู้ไหมฉันคือประธานบริษัทแห่งนี้หล่อนไม่มีทางได้ขึ้นตำแหน่งได้หรอกอ๋อ อ๋อมือ นี่เต้นต่อเลยเปิดเพลง
हे डोला रे डोला रे डोला रे डोला हे।
โอเคกูว่าไปดีกว่ากลับเข้าบทนางตาบอดหลอดเตรียมจุดเครื่องนะเพราะฉันเป็นบริษัท ลิ้นมันกันเพราะว่าฉันเป็นประธานบริษัทแห่งนี้แกรู้ตัวไหมแกมาปั่นเดี๋ยวนี้แกจะไปยืนตรงนั้นทำไมมาปั่นอีดอกทองเร็วๆมึงอะไรของมึงเนี่ยเอ้า อย่าเล่นเลยสิอีนี่เร็วๆจะปั่นไหม อะไรวะ เดี๋ยวฉันรอจุดเดี๋ยวฉันรอจุด จะได้จุดไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยอ่ะเปิดกล่องก่อนหล่อนจะทำให้ประเทศ ลิ้นพันกันอีกแล้วต้องจะมาตบมือทำไมฮะ ฉันคือประธานบริษัทแห่งนี้นะตื้อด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 ื้ออีดอกชอบเพลงนี้มากเลยอย่าอีดอกเปิด TikTok เจอตลอดอุ้ยอีกาเหรอนางปลาอีกามาเหรอหรือว่าอะไรอะ หรือว่าอีกาขึ้นหัวอยู่แล้วอะน่ากลัวอีดอก อะไรวะ สรุปนางอยู่ไหนโอ๊ย นางมาแล้ว อย่าไล่กูไล่อีนั่นไล่อีนั่นโอ้ยไม่โดนไม่โดนยังไงยังไงแอบแอบแอบอีดอกตาบอดโดนตีกูจุดเครื่องจุดเครื่อง มึงอะไรเนี่ยสองรอบแล้วนะอะไรเนี่ย อะไรอ่ะอ๋ออ๋อโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยอีดอกจุดไม่ทันไม่อย่าพึ่ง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 อะไร อะไรมึงอะไรอุ้ยนางไนท์ลงบอดว่ะน้องบอดลูกเร็วเร็วลูกรีบล้มอีดอกรีบล้มเร็วเร็วยังไงยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังไงยังไงมันจังไงฮะจะล้มหรือยังเนี่ยอะไรวะเนี่ยรีบล้มดีอยู่อะไรวะ ล้มเร็วๆโอ้ยแล้วโอ้ ปุดแล้วค่ะจุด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 อะดรีนาลีนพุ่งพร่านนะคะกดก่อนตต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 ต นางมาไล่ฉันเหรอนางจะมาไล่ที่ฉันเหรออย่าค่ะอย่าอู้อู้ตาแดงก่ำเลยอีดอกเอ้ยน่ากลัวจะมึงนะอย่าหล่อนจะมาไล่ที่ฉันเหรอฮะ อุ๊ยอะไรอ่ะนางไล่บอดเหรอ น้องบอดอยู่แถวนี้เหรอโอ๊ยต้องรีบเปิดประตูแล้วเร็วลูกบอดลูกเจาะเจาะไม่ใช่จอกจุกจุกจุกลูกจุกเร็วเร็วยังไงอีห่านี่ก็ว่าวเก่งเก่งอะไรเนี่ยจ้องฉัน หล่อนคิดจะฆ่าฉันหรือเปล่าเนี่ยอะไรอ่ะ น้องบอดน้องบอดลูก น้องบอดอยู่ไหนอ่ะอ้าวอีดอกอีดอกตาบอดไปอ้าวไม่โดนโอ้ยโอ้ยนั่นไงตาบอดตาบอดลูกลูกอย่าออกไปอย่าออกไปอย่านะอย่าอย่าอย่าโอ้ยดีนะอีดอกเอ้ยที่มาตีเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยอย่าเปลี่ยนเป้าหมายอีดอกอย่าเปลี่ยนเป้าหมายสิมึงอะไรเนี่ยอุ้ยเป็นไบโพล่าหรือเปล่าอุ้ยอะไรวะ นะ ฆ่าไปเลยนี่เนี่ยอีดอกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคิดอะไรออกละเดี๋ยวก่อนเถอะติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะรอจังหวะเดี๋ยวจะโทรหาน้องบอดให้น้องบอดเข้าประตูมาไม่สิเราจะหลอกล่อมันให้น้องบอดวิ่งประตูมายังไงง้างไว้เลยโทรโทรโทรรับรับรับลูกรับลูกรับลูกมันต้องไปรอตีกูแน่ๆ มันต้องไปรอตีกูแน่ๆมันต้องไปรอตีกูแน่ๆแล้วกูจะไม่หยุดวาร์ปยังไงโอ๊ยโอ๊ยอีดอกกูกดออกไม่ทันอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดแผนนิดนึงแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรอะไรมึงอย่าอีบอดออกอ้าวเหี้ยโอ้ยเกือบขิดแล้วไม่ล่ะอีดอกทอง